สวัสดีค่ะ เด็กๆชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ทุกคนนะคะ วันนี้ครูนีจะพาเด็กๆทำข้อสอบปลายปีวิชาภาษาจีนกันนะคะ เวลาในการทำข้อสอบค่ะ 30 นาที เดี๋ยวเรามาดูข้อสอบกันเลยนะคะ ข้อสอบวิชาภาษาจีนนะคะของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นะคะครูนีจะออกข้อสอบเรื่อง身体นะคะ ก็คือร่างกายนั่นเองนะคะ มีทั้งหมด 2 ตอนค่ะเด็กๆ 10 ข้อนะคะ 2 ตอน ตอนที่ 1 ก็คือ เลือกความหมายให้ตรงกับคำศัพท์ที่กำหนดให้นะคะ ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 5 ส่วนตอนที่ 2 นะคะ ดูรูปภาพแล้วเติมคำศัพท์ให้ตรงกับความหมายนะคะ 5 ข้อเช่นกันนะคะ ข้อที่ 6 ถึงข้อที่ 10 ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกระดาษคำตอบกันเลยนะคะ กระดาษคำตอบนะคะ เด็กๆคนไหนยังไม่ได้เขียนกระดาษคำตอบนะคะ สามารถเขียนตามครูนีได้เลยนะคะ สิ่งสำคัญที่เด็กๆห้ามลืมก็คือ ชื่อนามสกุลชั้นเลขที่นะคะ เขียน1ถึง10 ไว้เลย ส่วนใครที่เขียนไว้รอครูนีแล้วนะคะ ก็ไม่ต้องเขียนใหม่นะคะ ใช้อันที่เด็กๆเขียนนั่นเลย มาค่ะเด็กๆ เรามาดูข้อสอบตอนที่ 1 กันเลยดีกว่าค่ะ เลือกความหมายให้ตรงกับคำศัพท์ที่กำหนดให้ทำยังไง เดี๋ยวครูนีจะอ่านโจทย์ให้เด็กๆฟังเหมือนเดิมนะคะ แล้วเด็กๆก็เลือกตัวเลือกนี้หรือจะเลือกตัวเลือกนี้นะคะ ให้เติมลงไป นี่ ข้อที่ 1 สมมุติว่าข้อที่ 1 ตอบปีก เด็กๆก็เขียนปออีกอปีกลงไปนะคะ ในกระดาษคำตอบข้อที่ 1เรามาเริ่มข้อที่ 1 กันอย่างจริงจังกันเลยดีกว่าค่ะเด็กๆข้อที่ 1 นะคะ เดี๋ยวครูนีอ่านให้ฟัง เดี๋ยวครูนีอ่านข้อที่ 1 ให้ฟังนะคะ ข้อที่ 1 นะคะ เด็กๆข้อที่ 1 คำว่า เหยียนจิง ข้อที่ 1เหยียนจิง เหยียนจิงแปลว่าอะไรเอ่ย ระหว่างคำว่าปีก หรือคำว่าตา ถ้าเด็กๆรู้แล้วนะคะ เด็กๆเขียนลงในกระดาษคำตอบได้เลยค่ะ ครูนีอ่านข้อที่ 2 แล้วนะคะ ข้อที่ 2 คำว่า ปีจื่อ ปีจื่อ เด็กๆเลือกเลย ปีจื่อแปลว่าหู หรือแปลว่าจมูกนะคะ เลือกเลยค่ะ ต่อไปข้อที่ 3 นะคะ ข้อที่ 3 คำว่า โถ โถ แปลว่าอะไรเอ่ย ระหว่างศีรษะหรือเส้นผม ข้อที่ 4คำว่า โช โช แปลว่าอะไรระหว่างมือหรือเท้า ข้อที่ 5 จุย จุย แปลว่าอะไรระหว่างหางหรือปาก ถ้าเด็กๆทราบคำตอบแล้วนะคะ เด็กๆเขียนลงบนกระดาษคำตอบได้เลยค่ะ ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 5 นะคะ เรามาดูตอนที่ 2 กันเลยนะคะ เด็กๆคนไหนทำไม่ทันนะคะ เด็กๆสามารถกดค้างไว้นะคะ แล้วก็เขียนไปทีละข้อนะคะ ตอนที่ 2 ค่ะ ดูรูปภาพแล้วเติมคำศัพท์ให้ตรงกับความหมายนะคะ ก่อนที่เราจะไปทำข้อที่ 6 ถึงข้อที่ 10 เราต้องมาดูตัวเลือกกันก่อนนะคะ ว่าตัวเลือกแต่ละตัวอ่านว่าอะไรแล้วก็แปลว่าอะไรกันบ้างนะคะ ข้อที่ 1 ตัวเลือกที่ 1 นะคะ ตัวเลือกนี้ฟึบนะคะ ตัวนี้อ่านว่าชื่อป่าง ชื่อป่าง แปลว่า ปีก คุณนีจะเขียนคำว่าปีกไว้นะคะ เขียนไว้ ต่อไปคำที่สองนะคะ เด็กๆคำว่า เหยียนจริง เหยียนจริง แปลว่า ตานะคะ เหยียนจริง แปลว่าตา ต่อไปข้อที่3ค่ะคำว่า เจียว เจียว แปลว่า เท้า คำที่สี่คำว่า เหวยป้า เหวยป้า แปลว่า หาง และคำที่ห้านะคะคำสุดท้ายของเราเด็กๆลองทายสิ เออตัว เออตัว แปลว่า ใช่แล้ว แปลว่าหูนะคะ เด็กๆทุกคนรู้แน่นอนนี่นะคะครูนีก็เขียนความหมายไปให้เด็กๆแล้ว ดังนั้นเด็กๆมาดูข้อที่ 6 กันเลยค่ะ ข้อที่ 6 เด็กๆเห็นไหมคะ รูปอูฐลูกศรชี้ไปตรงไหนของรูปอูฐคะ ลูกศรชี้ไปตรงเท้าเด็กๆก็เลือกพินอินนะคะ ตรงเท้ามาเขียนลงไปได้เลยนะคะ สามารถเขียนตอบได้เลยในข้อที่ 6 นะคะ ตอบเป็นอันนี้นะ ไม่ใช่เขียนเท้าภาษาไทยนะคะ เด็กๆต้องเขียนเป็นตัวพินอินนะ อ่ะ ต่อไปข้อที่ 7 ค่ะ ข้อที่ 7 ชี้ไปตรงไหนเอ่ย ชี้ไปตรงหู ดังนั้นเด็กๆก็เอาพินอินตรงคำว่าหูมาเติมได้เลยนะคะ เด็กๆห้ามเขียนผิดนะ ใครเขียนผิดครูนีหักคะแนนนะคะ ข้อที่ 8 ชี้ไปที่ตรงไหนดูแล้วเขียนเองนะคะ ข้อที่ 9 และข้อที่ 10 ก็เหมือนกัน เด็กๆสามารถดูนะคะ ลูกศรที่ชี้ไปตรงไหน แล้วเด็กๆก็เขียนคำศัพท์คำนั้นให้ตรงกับลูกศรที่ชี้ไปได้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ข้อสอบวิชาภาษาจีนทั้งหมด 10 ข้อ ครูนีเชื่อว่าเด็กๆทุกคนทำข้อสอบได้แน่นอนนะคะ ขอให้เด็กๆทุกคนนะคะ ตั้งใจทำข้อสอบแล้วก็โชคดีในการทำข้อสอบนะคะ ขอให้ได้ 10 10 10 ทุกวิชาเลย รวมทั้งวิชาภาษาจีนของครูนีด้วยนะคะ ขอให้เด็กๆทุกคนโชคดีค่ะ 再见。